ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง เดี๋ยววันนี้นะครับ จะมีส่งมอบกัน สาม คัน เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าจะมีรุ่นไหนกันบ้างบอกเลย แต่ละรุ่นเนี่ยหลากรุ่นหลากสไตล์ แล้วก็เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆ ไปไปดูกัน เดี๋ยวเรามาไล่เริ่มดูจากคันแรกกันก่อนดีกว่านะครับ คันนี้เนี่ยที่เห็นเป็นตัว สี่ ประตูยกสูงนะครับ ชื่อเต็มๆของเขาเนี่ย Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด Z สีขาวนะครับ คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท จะแพงกว่าสีทั่วไปเนี่ยอีก เจ็ดพัน บาทนะครับ คันนี้ก็มีการตกแต่งเรียบร้อยแล้ว พร้อมให้ลูกค้าเอาไปใช้งานได้เลย โดยเวลาที่ลูกค้ามาซื้อรถเนี่ยเราก็จะทำการติดฟิล์มให้ลูกค้าใช่ไหมครับ ก็ฟิล์มด้านข้างเราจะติดที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นของคาร์ดินอลกันสาดเรียบร้อย จานรองเรียบร้อย กระบะเรียบร้อยนะครับ คันนี้พร้อมออก แล้วก็ด้านหน้าเนี่ย ก็จะมีการติดให้อยู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกำลังดีเลย ถ้าเกินนี้บอกเลยนะครับ ตอนกลางคืนเนี่ยขับยากขับลำบากมากๆ โดยเฉพาะคนที่สายตาเฒ่าชะแลแก่ชราแบบพี่ต่ายนะครับ บอกเลยตอนนี้ <laughs> ตอนคืนนี่ไก่ตาฟางเลยนะครับ พูดชัดๆเลยอ่ะสำหรับใครที่เลือกใช้ตัวเกรด Z นะครับ ที่ได้มาเนี่ยคุณก็จะได้เลยนะครับ ชุดใบปัดน้ำฝน built-in อยู่ตรงนู้น เวลาที่น้ำฉีดนะครับ เราจะสังเกตว่าเฮ้ย มันไม่พุ่งเว้ย เออทำไมน้ำไม่พุ่ง เออ พูดแปลกๆว่าน้ำไม่พุ่ง คือน้ำมันไม่ไม่ฉีดปะทะกระจกแบบทั่วไปที่เราเห็นใช่ไหม เป็นเพราะว่ามันออกจากก้านใบปัดนั่นเอง ตัวนี้นะครับได้ตัวกระจังหน้าพร้อมกับฝากระโปรงใหม่นี่ หล่อไหมนะครับ ไฟหน้าแน่นอนแหละนะครับ เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ชุดกระจังหน้านะครับ มาใหม่ทั้งชุดเลยของปี สองพันยี่สิบสี่ รังผึ้งนะครับ ตะแกรงรังผึ้งใหญ่ขึ้น ระบายอากาศได้ดีขึ้น กระจังหน้า สอง ชั้นเป็นสีบรอนซ์นะครับ ด้านบนด้านข้างก็จะเป็นสีเทา ไฟเป็นโปรเจคเตอร์ มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะครับ ไฟหรี่ด้วย อยู่ในโคมเดียวกันทั้งหมดเลย ตัวนี้ไฟตัดหมอกของเขาก็จะเป็นไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี สำหรับใครที่เลือกใช้เจ้ารุ่นนี้นะครับ พี่ต่ายบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆ ราคา เก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท ได้แม็ก สิบแปด นิ้วนะครับ แล้วยางเป็นยาง Bridgestone ราคาไม่แพงด้วยนะ เออ ร้านยางทั่วไปก็มีนะครับ เวลาฉุกเฉินนี่ต้องเปลี่ยนเนี่ย เออ ลูกยังไม่ทันได้ออกเลยจะเปลี่ยนยางอย่างเดียวละ พูดถึงความถูกความถูกของเขานะครับ ระบบช่วยควบคุมการทรงตัว ออกตัวในทางลื่น ออกตัวในทางลาดชัน ลงทางลาดชันเขาก็มีมาให้ อ่ะ เดี๋ยวพี่ต่ายจะพาไปดูแม็กหล่อๆกัน อันนี้ก็จะเป็นแม็กของเขา เสียงดังนิดนึงขออภัยนะครับ ถ่ายติดถนนใหญ่นั่นเอง แม็กของเขาก็จะเป็นแม็กสีบรอนซ์เงินนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับยาง Bridgestone ที่พี่ต่ายแจ้งไปแล้ว ระบบเบรกตัวนี้เป็นดิสเบรกนะ ด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นดรัมเบรก การสะเทือนนะครับ ก็จะเป็นคอยสปริงด้านหน้านะครับ อิสระปีกนก สอง ชั้นมาพร้อมกับเหล็กกันโคลง โช้คอัพแก๊สมีมาให้นะครับ บันไดข้างลูกค้าก็ไม่ต้องซื้อเพิ่ม รุ่นนี้ถ้าเป็นตัวยกสูงลูกค้าถามมาว่า Cab Four กับ Cab Four Highlander ต่างกันยังไงจำง่ายๆนะครับถ้ามีคำว่า Highlander นะครับแปะด้านข้างแสดงว่ามันเป็นตัวยกสูงนั่นเอง อืม เดี๋ยวลูกค้าจะรับมอบกันในวันนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับถังความจุน้ำมันมากถึงเจ็ดสิบหกลิตรเติมน้ำมันได้นะครับตั้งแต่ บี ศูนย์ ถึง บี ยี่สิบ กันเลยทีเดียว ตัวเปิดฝาท้ายใหม่ตัว ไฟท้ายก็ใหม่เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าที่ยังคงเดิมเอกลักษณ์ความชื่นชอบของทุกท่านเนี่ยก็จะมาในส่วนของตัวกันชนท้ายแหละ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูอีกสองคันที่เหลือคันนี้ไม่ได้เอากุญแจให้ดูนะเดี๋ยวไม่ไม่ไม่พี่ต่ายไม่ได้เอากุญแจมาเดี๋ยวก็ค่อยไปดูในคลิปอื่นละกัน เดี๋ยวเรามาดูสองคันนี้กันบ้างนะครับที่จอดอยู่ ตรงหน้าเรานะครับด้านซ้ายมือเนาะคันด้านซ้ายมือคือคันนี้นะขวามือจะเป็นฝั่งโน้นเอออ่าเป็นสี่ประตูทั้งคู่นะครับแต่ว่าเออแปลกเว้ยเป็นสี่ประตูทั้งคู่และก็เป็นในรุ่นเริ่มต้นทั้งคู่เออคันนี้นะครับจะเป็นเจ้าตัว Cab Four หนึ่งจุดเก้า เกรด S นะครับต้องใช้คำว่าเกรด S นะครับเพราะว่าปี สองพันยี่สิบสี่ จะไม่มีคำว่า ดี เอ ต่อท้ายแล้วเพราะเขามีหน้าจอมาให้ทั้งหมดเลยกล้องมองหลังมีมาให้นะครับ cab สี่ประตูมีกล้องมองหลังให้หมดนะตัวนี้นะครับราคาของเจ้าตัว S สี่ประตูเนี่ย เจ็ดแสนสามหมื่นแปดพัน บาทโอ้น่าใช้เหมือนกันนะเกียร์อัตโนมัติก็มีให้เลือกเกียร์ธรรมดาก็มีให้เลือกเช่นเดียวกันแถมได้ไฟหน้านี่หล่อมากเลยไฟหน้าแบบ multi-reflector หรือว่าไฟตาเพชรนั่นเองส่วนกระจังหน้าเดี๋ยวไปต่ายให้ดูใกล้ๆกันนิดนึงกระจังหน้าตัว S นะครับบอกเลยหลายๆท่านบอกเลยว่าโหมันทำมาได้หล่อเกินรุ่นอื่นจริงๆนะครับจะมาในโทนสีดำ piano black แต่ว่าไฟตัดหมอกเนี่ยยังไม่มีมาให้เอาไม่เป็นไรนะครับ ก็ใส่เพิ่มได้ไม่กี่บาทนะครับ สามสี่ พันก็ว่ากันไปอ่า อ่ารุ่นนี้นะครับเขาจะมี เอ บี เอส มาให้นั่นแหละนะครับแล้วก็ตัวถุงลมนิรภัยเขาจะมีอยู่สองลูกเนาะแล้วก็ตัวล้อเดิมนะครับก็จะเป็นตัวล้อกระทะจากโรงงานนะครับบันไดข้างไม่มีมาให้นะครับสำหรับตัวเตี้ยแต่ว่าสามารถใส่เพิ่มได้โดยปกตินะครับเจ้าตัวเกรด S เนี่ยมือจับของเขานะครับมันจะเป็นสีดำนะ แต่ว่าคันนี้จะมีการติดโครเมียมไปให้หล่อมากๆเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของติดฟิล์มเรียบร้อยหน้าหกสิบข้างเจ็ดสิบนั่นเองกระจกนะครับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ ถ้าเป็นตัวเกียร์อัตโนมัตินะครับทุกคนก็จะมีตัวระบบช่วยควบคุมการทรงตัวมาให้ด้วยออกตัวทางลื่นทางชันก็มีมาให้เช่นเดียวกันรุ่นนี้นะครับ ล้อกระทะที่เขาใช้นะครับก็จะเป็นกระทะขนาดสิบห้านิ้วยางสอง หนึ่ง ห้า เจ็ดสิบ สิบห้านั่นเองเป็นคอยสปริงนะครับด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นเจ้าตัวแหนบนะครับตัวเตี้ยเนี่ยเขาจะวางตำแหน่งของแหนบไว้ใต้เพลานะ ข้อดีคือจุดศูนย์ถ่วงมันต่ำนะครับ มันทำให้การทรงตัวเนี่ยดี แล้วก็แหนบเป็นแค่สามแผ่น แต่ว่าบอกเลยว่า Isuzu เนี่ยเป็นผู้นำต้นๆเลยนะที่มีการทำให้แหนบเนี่ยมันนุ่มมันนิ่มเออนะครับ ถือว่าเป็นต้นตำรับเลยก็ว่าได้ช่วงล่างเนี่ย ล้อกระทะ สิบห้า นิ้วเช่นเดียวกัน กันชนท้ายไม่มีมาให้ เขาจะโชว์เปลือยแบบนี้เลย หล่อมากๆ ไฟท้ายนะครับ ตัวเกรด S เนี่ยก็ยังคงได้ไฟท้าย สอง ชั้นเหมือนปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะครับ แต่เป็นเกรด L เนี่ยเขาจะเป็นไฟท้ายแบบ สาม ชั้นแล้ว เอาจริงๆนะครับ ไม่ใส่กันชนท้ายพี่ต่ายก็ว่าสวยนะ กระบะไลเนอร์นะครับ เราติดตั้งให้ลูกค้าเรียบร้อย รุ่นนี้นะครับจะมีตัวกล้องมองหลังมาให้ อืม เจ็ดแสนสามหมื่นแปดพัน บาท น่าใช้นะ อ่ะ ไปดูอีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้ก็จะเป็นตัวเริ่มต้นของยกสูงเช่นเดียวกันนะครับ ก็ เป็นตัว Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด L Max สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็บันไดข้างมีมาให้ติดติดฟิล์มอะไรเรียบร้อยแล้วสำหรับเจ้าคันนี้ จะเหมือนกับเกรด Z ที่เราดูไปท้ายเขาจะเหมือนเกรด Z เลยนะครับ เพียงแต่ว่าเขาจะไม่มีตัวสัญลักษณ์ของเกรด Z เท่านั้นเอง ไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ ไล่ฝ้ามีมาให้ คันนี้ราคาอยู่ แปดแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ มีให้เลือกทั้งเกียร์อัตโนมัติแล้วก็เกียร์ธรรมดา ถ้าเกียร์อัตโนมัติเนี่ยราคาจะอยู่ เก้าแสน นะ จะปรับเพิ่มขึ้น สามหมื่นห้าพัน บาท รุ่นยกสูงนะครับ มีไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ให้แบบนี้สัญลักษณ์ Highlander มีมาให้นะครับ ส่วนยางเดี๋ยวไปต่อให้ดูนิดนึงแล้วกัน เป็นแม็กนะครับ ขนาด สิบเจ็ด นิ้วยาง Bridgestone เบอร์ยางที่ใช้ก็จะเป็น สองห้าห้าหกห้า สิบเจ็ด นั่นเองนะครับ ดิสเบรกเหมือนกันได้มาเหมือนกัน ส่วนหน้าตานะครับ หลังจากที่เราดูตัวตัวเกรด Z เมื่อกี้ใช่ไหมเออ มาดูเจ้าตัว L นะครับ มันก็แตกต่างกันแค่ตัวไฟตัดหมอกแค่นั้นเอง น่าใช้นะครับ น่าใช้ทั้งคู่เลย ถามว่ามีเงินเอาตัวไหนดี มีเงินเอาตัวไหนก็ดีทั้งหมดนั่นแหละ <laughs> ขอแค่มีเงิน แต่ช่วงนี้มันไม่ค่อยมีเงินแค่นั้นเองนะครับ ก็ไม่เป็นไร พรุ่งนี้เดี๋ยวหวยออกนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านถูกรางวัลกันที่หนึ่งกันละกันนะ โอเคนะครับ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ลูกค้าทุกท่านนะครับ สุขภาพโอ้โหนะครับ แล้วทีนี้ แดดสะท้อนมานะครับ หัวล้านนี่เลี่ยมแมบเลย <laughs> เป็นคนที่มีราศี โอเค ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ลูกค้าทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆ เฮงๆ ไม่เจ็บไม่จน เดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย